มีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
งั้นแสดงว่าเป็นวิญญาณนะสิ
ถูก
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า
ผี หลบหน้ากูทำไม
แล้วมึงมาทำไมอ่ะ
มันหลอกมึง
หลอกกูทำไมกูไปทำอะไรมึง
กูทำตามหน้าที่
แล้วจะให้กูทำยังไงอ่ะ
มึงก็ทำตามหน้าที่ของมึงสิ
หน้าที่ของกูทำอะไร
หนี
รู้ทั้งรู้ว่าจะวิ่งมาเจอพวกมึงกูก็ต้องมา
กูทำตามหน้าที่
แล้วจะให้กูทำยังไง ว่ามา แต่อย่าให้กูกลับไปทางโน้นนะ ไอ้นั่นเขารอกูอยู่
ไม่ต้องไปหรอก
เนี่ย
ไม่มีประโยชน์ องค์พ่อจตุคามช่วยอะไรมึงไม่ได้
มึงรู้ได้ไง
พ่อจตุคามเป็นเทพไม่ใช่พระ
แม่งรู้ดี
หมอคนไหนดัดฟันให้มึงวะ
ทำไม
กูจะไปฆ่าแม่งเหยินขนาดเนี้ยมันยังเสือกพยายามดัดให้มึงอีกเหรอ
นี่ก็ยุบไปหน่อยแล้วนะ
ใส่เหล็กดัดมาขนาดนี้ ทำไมมึงไม่ติดมุงลวดมาซะเลยล่ะ <laughs> เป็นยังไงล่ะเจอผีอำ
ตอนนี้ ตรงนั้นไม่มีมึงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามึงมายืนอยู่
ตรงนี้
กูก็เลยไป
ตรงนั้น
ขอบคุณมาก
ไอ้เชี่ยเหยิน
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
ที่อยู่
ขอขอโทษครับไม่รู้มีคนอยู่ครับ คุ้นๆเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเออคือ
ไง เห็นของกูถึงกับตะลึงเลยเหรอ
โอ้
ที่มึงเห็นนะแค่เสี้ยวเดียวของกูเท่านั้น
มาไวจริงนะเจ๊ พี่ยอนผีขี้ พี่ยอนพี่ยอน
มึงถีบพวกกูทำไม
ไอ้นั่นผัวมึงเหรอ
เขารู้แต่มึงแล้วไม่รู้คนเดียว
ไม่ทันจริงๆวะขอใหม่ที
เขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วมีมึงไม่รู้คนเดียว รับสิ
รับได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
ไม่เสียเวลามึงหลอกกูเหรอ
ไม่เป็นไรกูว่าง
งานน้อยจังนะ
ขอสายเมียกูหน่อย
ผัวมึงโทรมา
คนไหน
มันถามว่ามึงเป็นผัวคนไหนอ่ะ มึงคุยกันเองแล้วกัน
ฮัลโหล
อีดำโอ้ยร้อยผัว
มึงคนที่เท่าไหร่
โอ้ยไม่เคยนับเลยใช่ไหม
พี่ยอน เมื่อกี้ฉันไปเยี่ยวเจอผีขี้ อีเนี่ย แหมมาไวจริงนะแม่คุณ
ไง จะตามมาดูอีกเสี้ยวของกูเหรอ
โอ้ยพอเถอะเสี้ยวเดียวก็เต็มตากูแล้ว
มึงคิดจะถีบกูเหรอ
ขนาดผัวมึงกูยังถีบได้แล้วมึงทำไมกูจะถีบไม่ได้ อ้าว เล พี่ขอโทษ
พี่อาร์ต ขอโทษแล้วมันหายไหม โอ้โหถีบถีบไม่โดนอามาด่าเลยนี่เต็มตีเลยไหมเนี่ย เป็นเพราะมึงคนเดียว
มึงฟังกูก่อนกูจะบอกกูจะบอกกับมึงว่า
เดียว
เอาสตาเหมือนมึงเลยทีเดียวก็พอแล้ว
พี่ก็ขึ้นมาสิ
เข้ามาเข้ามา ไอ้
ไปพี่ พี่ ผีอยู่หลังพี่
พี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปด้วย
ไปเลย แม่ขยี้ กูจะบอกว่า กูจะเอาโทรศัพท์มาคืนฮัลโหล
ตกลงกูคนที่เท่าไหร่
อ่ะ
ห้ามบอกมาสิ
นี่มึงยังอยู่เนี่ยมึงนึกดูดีๆมึงต่อใครมึงต่อใคร